เสียตี้ เป็นได้ยังไงแซ่บบ่
ครับผม สวัสดีครับ แซ่บ เฮ็ดเองเลยนะครับ
เป็นได้เสียบก่อน
ครับได้การหรอพี่
ในการ
บ่หลายยัดอย่างเดียวหรอผมนั่น
บ่ถือเลขบ่ล่ะ
แม่นโอ้ยโบบี
โว้เว้ สวัสดีครับลุงสันต์พาแซ่บไม่อีกแล้วพี่น้องมาคือเก่าละ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องกิจการเฮ็ดงานคือเก่า อย่างน้ำผลิตกิจการงานพี่น้อง โอ้พี่น้องขาหมูพี่น้อง ลงหัวหมู โอ้ท่านคุณพี่น้อง ไอ้ล้วนๆพี่น้อง โอ้ยอันนั้นผมก็จะได้บู้ไป เจเนาะสบายแก้ว ลวกหมูอ่ะ กำลังลวกพี่น้องมันอยู่ไกลย่างไปบ่ฮอดพี่น้อง เอาไอ้ เซฟพี่น้องเซฟวุฒิกำลังไอ้กินเครื่องพะโล้พี่น้อง คูพี่น้องหอมหลาย พี่น้อง บรรยากาศกินข้าวพี่น้อง โอ้ เสียตี้ เป็นได้ยังไงแซ่บบ่
ครับผม สวัสดีครับ แซ่บ เฮ็ดเองเลยนะครับ
เฮ็ดจังได๋ทั้งแกอยู่หั่น
นี่พี่น้องบรรยากาศบ้านๆพี่น้อง
เฮ็ดแต่ช่วยนี่บ่เฮ็ดเอง
โอ้ลาบเนื้อพี่น้อง ทั้งสดทั้งบ่สดพี่น้อง เบิ่งเอาลูกพี่น้องตัวกับเขาพี่น้อง
สั่ง สั่งแบบให้แซ่บ
ตัวนางพี่น้อง เสียบสบายแซ่บหลายว่าซั่น เป็นไงเสียบก่อนเฮา
ครับได้การหรอพี่
ได้การ
บ่หลายยัดอย่างเดียวหรอผมนั่น
บ่ถือเลขบ่ล่ะ
แม่นโอ้ยโบบี
บ่เว้ ทะเบียนรถ1091พี่น้อง ผู้บันทึกพี่น้องเนี่ยครับคู่มือถือเลยถือจ้อย
ยังมาถอยตามข้างหน้า
ขั้นถอยส้นบ่ถือพี่น้อง
พอก็บ่ดีอยู่เนาะ 10
นี่พี่น้องผู้ถอยส้นพี่น้อง
หามึงเอ้ย
ผู้ถอยส้นนี่บ่ถือ
อันนี้ไปซื้อขั้นนั้น
ขั้นใน
เต็มเลย10
ขั้นนั้นใน
บ่มีเงินซื้อคันขาวดิ
997 997วะ9707เนาะ
ไปครับ
ก็ยังบอกว่าให้ซื้อแล้วก็ยังสี่ใส่เลยตี
บ่ถือ
บ่พากันหุ่มใส่แตะขั้นใหม่นะครับ
ก็ได้ เขาสี่ใส่ขั้นขาวได้หมู่บ้านนั่นน่ะ
ผมก็ขนาดเบิด
ซื้อเลขก็บ่ถือพี่น้องเอ้ยถือแต่ไอ้วรวุฒิไอ้ คนเดียวพี่น้อง วุฒิแมนยู
ผมไป
ถูกคนเดียวพี่น้อง
นั่งนี่เนาะ
เพิ่นซื้อนักฟุตบอลจาก ไอ้ต่างประเทศหลายสุดพี่น้อง นี่แหละโคตรใหญ่พี่น้องโคตรใหญ่ แซ่บๆนำกันพี่น้อง กับลุงสันพาแซ่บคือเก่าพี่น้อง บ่หลายมันน่าได้กิน พอเดี๋ยว เสียบเก่าสิกินหมดก่อน <laughs> พอกันไหมคลิปไหนพี่น้องสั้นๆสวัสดีครับ